แต่งงานกับฝรั่งมา4 ปีจะเข้า5 ปี พบกันในเว็บไซต์คิวปิด แต่งงานมาอยู่ด้วยกันมีลูก1 คน จับได้ว่าผัวยังคุยสาวในเว็บไซต์อยู่ยายจ๋าเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องสาวเนาะแต่งงานมา4 ปี 5 ปี เพิ่งมาจับได้ว่าผัวคุยสาวในเว็บไซต์ เพราะชีวิตเจอด้วยกันมาไอ้เราแต่งงานมาก็นึกว่าเขาก็หยุดคุยไปแล้วว่างั้นนะพอจับได้ถามอ้าวเธอ หลายคนด้วยนะเขาก็บอกว่าคุยแค่แก้ง่วงแก้เหงาอะสั้นแก้ง่วงแก้เหงาไปไหนก็ไปอยู่กับเธอเลี้ยงลูกอยู่กับเธอเนี่ยเบื่อเซ็งการได้พูดได้คุยบ้างเห็นแวบแวบสแวบแวมแวมบ้าง ก็สดชื่นดีเขาว่างั้นเปรียบเทียบเท่าห้าวนึกถึงตอนเราคุยกันเลยหน้าตาเฉยนะไอเราละปี๊ดเลยนะโกรธทะเลาะกันฉันเลี้ยงลูกอยู่นี่นะงานก็ทำเธอมีเวลาว่างลูกก็ไม่ค่อยเลี้ยง เธอจะมานั่งดูออนไลน์ จีบสาวอยู่แบบนี้ได้ยังไงว่านะแล้วจะเป็นไรล่ะก็แค่คุยแก้ง่วงแก้เหงาเธออย่าเอามาเป็นเรื่องซีเรียสเพราะชีวิตเราอยู่ด้วยกันเนาะผู้ชายก็พูดในมุมของตัวเองว่าสนุกสนานของเขา แล้วฝ่ายหญิงก็รู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจ เพราะว่าวันข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เนาะเขาก็บอกว่าเธอคิดมาก เพราะชีวิตฉันอยู่นี่ทำงานกับทำงาน เย็นมาก็อยู่กับเธอแต่เขาติดหน้าจอก็คือเข้าห้องลูกเต้าไม่ค่อยช่วยเนาะมีลูกคนเดียวนะคะมีลูกคนเดียว เมียก็ทำงานนะเงินก็แบบหลังๆมานี่ก็คือไม่ได้ให้เมียใช้ เพราะเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายอยู่ที่นี่ เมียก็ช่วยเหลือบ้างนะคะตัวเราก็ช่วยเหลือเขาบ้างเหมือนกันพี่จ๋าเอ้ยก็คิดว่าเป็นครอบครัว แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าหงิดหงิดนะคะไม่ไว้ใจกลัวหลอยส่งเงินให้สาว เพราะรู้สึกว่าคนเนี้ยมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เขาพูดคุยตลอดเลย แอบไปเห็นนะคะพอเรารู้ปั๊บเนี่ยเขาก็ลบลบไม่รู้ว่าเขาจะแอบส่งเงินให้กันไหมอย่าลืมว่าฝรั่งเขาก็มีเงินส่วนตัวเป็นของเขาอยู่แล้วนะคะก็เป็นความกลัวเหมือนกัน เพิ่งเจอกันหมาดๆเนี่ยจับได้หมาดๆทะเลาะกันมาเดือนนึงเราก็งอกแงกเราก็บอกเขาว่าหยุดคุยได้ไหมถ้าคุณคิดแค่ว่าแก้ง่วงแก้เหงาให้เธอนึกถึงความรู้สึกของฉันบ้าง เธอก็รู้อยู่ตอนที่เราเจอกัน เธอบอกรักฉันได้ฉันมาแล้วมันก็ควรจบเพราะฉันก็หยุดเนาะการอยู่กับเธอสร้างครอบครัวอยู่กับเธอนี่ความรู้สึกไปยิ้มแป้นมีความสุขกับคนอื่น แล้วฉันจะรู้สึกยังไง เพราะชีวิตฉันมาอยู่กับเธอ จริงอยู่แรกๆเธอช่วยเหลือส่งทางบ้านให้ฉันพอฉันทำงานฉันก็รับผิดชอบและช่วยเหลือเธอด้วยซ้ำอยู่ตรงนี้ ในความสุขมันน่าจะมีแต่เรากับลูก ไม่ใช่ว่าจะไปมีความสุขในเว็บไซต์แบบนั้นนะคะแล้วก็โป๊โป๊เปื่อยๆฉันก็ไม่ได้สวยสาวเหมือนแต่ก่อนเนาะมีลูกเนาะ ก็พูดกับสามีกลัวเธอไปหลงไหลเขาแล้วลืมลูกลืมเมียทำไงว่างั้น เขาก็ทำหงุดหงิดปึงปังเหมือนเขาติดแล้วอะนะคะ ก็เลยโอเคถ้าเธอคิดว่าจะคุยได้ฉันก็จะคุยเหมือนกันนะอันนี้เริ่มต้นเหมือนขู่ผัว ว่าฉันก็จะคุยเหมือนกัน แล้วแต่ว่าสั้นฝรั่งก็ได้ <laughs> แล้วแต่นะ ฉันก็บอกแล้วไงแค่คุยแก้ง่วงแก้เหงาถ้าเธอคิดว่าเธออยากคุยเธอก็คุยว่าซานพี่น้องขาความรู้สึกตรงนี้เหมือนหมดใจ แต่เอาจริงๆนะ เขาเรียกว่าหน้าที่สามีหน้าที่ของ พ่อของลูกนะคะที่สิ่งที่เขาเคยทำก็ปกติแต่มันแปลกตรงที่ว่าเราก็ว่าอยู่ทำไมสวีทวิวทำไมเหมือนกับว่ามาไปคุยเพลินเราก็ว่าหุยสามีรักนะคะ เอาจนเหนื่อยหมดแรงขึ้นมาบางทีเราเหนื่อยเราก็ไม่อยากนั่นเนาะผู้หญิงเรานะพูดตรงๆเนาะยายจ๋าเนาะทีแรกก็คิดว่าเขาเป็นคนมากๆในส่วนนี้แต่ถ้าไปเจอความยั่วยวนแบบนั้นมันก็ต้องมาลงที่เมียถูกไหมโอเคเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็มาลงที่เราแต่ความรู้สึกเรามันก็ไม่ได้สวยงามนะคะพอรู้ว่าเขาอาจจะนอนกับเราอาจจะคิดมากเนาะนอนกับเราแล้วนึกถึงหน้าที่อยู่ในจอ มันก็เจ็บปวดนะยายจ๋าพูดตรงๆหนูบางทีคิดอยู่นะว่าจะทนอยู่ได้ไหม ทนอยู่ได้ไหมนะคะเหนื่อยกับงานแล้วมารับอารมณ์ในตรงนี้ เขาแฟนหนูก็49ปีนะคะปีนี้เนาะก็มาตั้งแต่45ตัวหนูเองก็เพิ่งจะ41ปีนะคะอยู่ด้วยกันมาลูกหนึ่งคน เนาะความรู้สึกว่า ไว้ใจไม่ได้ ความรู้สึกว่าเขาแบ่งใจไปทางอื่นไอ้คำว่านอกใจแต่ไม่นอกกายกายอยู่กับเราแต่ใจไม่ได้อยู่กับเราบางที <laughs> ยายจ๋าเอ้ยบอกเลยนะความรู้สึกเราก็คิดกังวลวนไปทั่ว นับจากที่คุยกันมา ก็ ห่วงมากเลยเพราะหนึ่งเนาะ บอกตรงๆว่า ทำงานมานี่ก็เข้าปีที่3ก็ไม่เต็มเวลานะคะก็พอมีกินมีใช้แล้วก็ส่งบ้านเองไม่มีเงินเก็บเลยนับจากวันนี้ก็มีความระแวงตรงนี้ก็อยากจะเก็บเซฟให้กับตัวเอง จะไม่ช่วยเขามากขึ้นก็จะพูดกับเขาตรงๆนะคะเขาก็โอเคในเรื่องนี้แต่เห็นเราก็คิดว่าผัวเมียเนาะจะพยายามไม่ให้เขาเซฟเงินในตัวเขาได้เนาะพูดเพราะประหลาะไปก่อนแต่ก็จริงอ่ะตัวเขายังอยู่กับเราแต่ว่ามันจะยาวนานได้ขนาดไหน นะคะความรู้สึกที่เรารู้ว่าเขามีสมอง ความรู้สึกเห็นหน้าคนใหม่แต่มาลงอยู่ที่เรามันเป็นอะไรที่เจ็บปวดเหมือนกันนะยายจ๋า แต่ก็ต้องทำในหน้าที่เพราะคิดว่านี่ก็คือ สามีคำว่านอกใจแต่ไม่นอกกายร่วมกายอยู่กับเราแต่ใจอยู่กับคนอื่นเจ็บปวดนะคะแล้วพอผ่านมาเมื่อวานเองเนาะ จดหมายใบนี้ได้มา5วันแล้วนะคะก็น่าจะเขาเขียนมาว่าเมื่อวานเองเขาบอกว่า ปีหน้าเดือนมกราเขาจะไปเมืองไทยขอไปเมืองไทย2อาทิตย์ เราก็เลยพูดขึ้นว่าเธอจะไปหาเขาใช่ไหม ถ้าเธอคิดจะไปหาเขา เธอคุยเคลียร์กับฉันก่อนได้ไหมเธอคิดยังไงแล้วลูกเรายังไง เธออย่าคิดมากยังย้ำคำนี้เสมอ ถ้าเธอคิดจะไปเมืองไทยแล้วตั้งใจไปหาเขานะ ถ้าเธอยังรักฉันอยู่เราไป holiday ด้วยกันไม่ดีเหรอเอาลูกไปด้วยลูกเราก็ยังเล็กยังลาได้อยู่นะคะ2อาทิตย์เนาะปีใหม่ โรงเรียนปิดอยู่แล้วเด็กเล็กก็ยังลาได้อยู่เขาก็พูดอย่างนี้ เขาก็บอกไม่ฉันอยากไปคนเดียว ก็เลยย้ำอีกครั้งเธอตั้งใจไปหาเขาใช่ไหม เขาก็เงียบแล้วก็ทำเป็นพาน งั้นฉันก็ขอเงินเหมือนกันซื้อตั๋วให้ฉันด้วยฉันจะไปหาแม่และลูกนะฉันก็โสเลยถ้าคุณคิดแบบว่าคิดจะเปิดใจไปหาคนอื่นทั้งที่รู้แล้วจับได้ว่าคุณมีผู้หญิงในออนไลน์นะคะ คุณเคยพูดว่า เราอยู่ด้วยกันตลอดจะไปคิดมากอะไรแต่วันนี้คุณขอที่จะไปหาเขา2อาทิตย์ ฉันก็ไม่เชื่อใจ นะ เอาความตั้งใจต่อไปนี้ถ้าเธอรับผิดชอบฉันได้ก็รับผิดชอบฉันทำงานฉันจะตั้งใจเก็บเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเธอจะทิ้งฉันไหมแต่ฉันรักเธอมากนะเพราะเธอเป็นพ่อของลูกเนาะนางก็อ้อนแต่ความรู้สึกภายในเจ็บน้ำตาไหลต่อหน้าเขานั่นแหละเขาก็เลยเงียบยังไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งพูดเขาพูดอย่างนี้นะคะโอ้ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับความรู้สึก เขาเรียกว่า สัญญาณเตือนไหมทุกคน สัญญาณเตือนให้เราเตรียมตัวนะพี่น้อง โลกสมัยนี้ออนไลน์อย่าว่าแหละเราก็รู้เห็นทัน เหตุการณ์นะคะเขาก็ไปไวเช่นกันแล้วเขาก็พูดแบบเปิดเผยแต่ก็ว่าแหละถ้ายังอยู่ตรงนี้ได้เห็นแค่ภาพเนาะก็ยังโอเคแต่ถ้าเขาเลือกที่จะไป ยื้อรั้งมากมันก็เกิดปัญหาแต่เอาด้วยเหตุและผลและตั้งสติถอยหลังมารักตัวเอง save ตัวเอง ผู้หญิงเราถ้าวิ่งตามผู้ชายมากจนเกินไปจนให้เขารู้สึกรำคาญนะเราจะไร้ค่าทันทีนั่นคือข้อปัจจัยหนึ่งยายจ๋าอยากบอกเลยว่าอยากถามกลับไปเลยว่ามีสัญชาติหรือยัง5ปีเนาะจะเข้า5ปี2ลูกเราก็ยังเล็กนะ3ขวบกว่าๆโอเคเราทำงานมานี่ก็ถือว่าดีนะคะ เรายึดติดตรงนี้3หลักสำคัญกันตัวเองก็คืองานเรามีละเงินมีสำรองหรือยัง นะจุดตรงนี้ถือไว้อย่างน้อยเรามาอยู่ต่างแดนเราก็มีทะเบียนสมรส นะเข้มแข็งไว้ดูกันอีกทีในวันข้างหน้าแต่เตรียมมองได้เลยว่าเซฟและรักษานะคะแต่งตัว อย่างงี่เง่าอย่าจู้จี้จนเกินไปยิ่งดึงเขายิ่งห้าว เหมือนกับกระตือรือร้นผลักดันให้เขาไปแต่ถ้าเราลองเมิน นะ เมินเนาะพูดบ้าง แล้วเอาเวลาหันมาหาตัวเองเก็บ save ตัวเองเอาแบบแฟร์ๆที่รักอยู่ไปนู่นเหรอโอเคเธอลงซื้อตั๋ว 2,000 เตรียมตัวไปเมืองไทยเท่าไหร่ 5,000 เธอให้กับฉัน 5,000 ได้ไหม บางครั้งหลายคนบอกโอ้พูดอย่างนี้คิดเห็นเงินสิ บางครั้งนะคะความรัก ยื้อลังยิ่งเจ็บแล้วยิ่งเหนื่อย เราก็ดูที่ผลประโยชน์ เอาไว้ support หรือเอาไว้เป็นทุนต้น เตรียมตัวที่จะก้าวไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผู้ชายบางคนถ้าออกปากแล้วเข้มแข็งเดินหน้านะเพราะเขาก็คือเปิดอ่ะ เขาพูดอะเห็นปะเนี่ยคือเขาเปิดอะเรื่องนี้อะเขาพูดตรงๆ เขาคุยแก้ง่วงแก้เหงา สนุกมีความสุขเห็นภาพสวยนะยั่วยวนทางโน้นแล้วมาลงอารมณ์กับเมีย แล้วความรู้สึกพอเมื่อก่อนเราอาจจะ ไม่รู้เนาะตัวเขาเนี่ยไม่รู้ว่าสามีปกติมามีชอบมีความสุขกับเรามันก็เป็นเรื่องที่ผู้หญิงเรายอมอยู่แล้วเพื่อที่จะให้สามีตัวเองมีความสุขนะคะแต่ว่าพอมารู้ว่าโห ไปสนุกหวานแววทางโน้น นะ นะมีอารมณ์ทางโน้นเสร็จแล้วหันมาหาเมีย ตัวผู้หญิงเราเนี่ยมันสุดทรมานนะ ดึงได้เท่าที่ดึง ตั้งสติปรับตัวเอง พร้อมรับนะ พร้อมแตก แต่ต้องมีต้นทุนในกระเป๋าตัวเองแค่นั้นแหละชีวิตจริงๆโลกปัจจุบัน